สวัสดีครับ พี่น้องชุมชนคนเลี้ยงงัวและคนรักงัวควายทุกๆท่านครับ หัดเลี้ยงงัว จะพาพี่น้องนะครับ มาฝึกการ ใจนะครับ ว่าพี่น้องจะฉีดยาได้บ่หรือว่า พี่น้อง จะเลี้ยงดูงัว อย่างเข้มแข็งได้บ่นะครับ มาฟังคลิปนี้พี่น้องจะใจสู้ขึ้นอีกคลิปหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้หัดเลี้ยงงัวนะครับ จะพาพี่น้องนะครับ มาฝึกเทคนิคน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นการ ฝึกฉีดยาไปในอนาคตนะครับ เพราะว่าการฝึกเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะเป็นการฝึกที่ ให้พี่น้องนะครับเป็นเป็น มีความภูมิใจนะครับ ว่าเฮาได้ดูแลงัวตัวเองนะครับ และรักษางัวตัวเองก็หายนะครับ พี่น้องครับหัดเลี้ยงงัวอยากจะพาพี่น้องมาฝึกเทคนิคนี้นะครับ ก่อนที่พี่น้องจะไปฉีดยานะครับ ให้พี่น้องนะครับ ทายพยาธิลำไส้เขาก่อนนะครับ พี่น้องครับ ทายพยาธิลำไส้แบบใดนะครับ พี่น้องครับเป็นการเป็นยานะครับ ยาทายพยาธินะครับ หรือว่าพี่น้องซื้อยาเม็ดมาก็ได้นะครับ เป็นการยัดเข้าปากเขานั่นแหละครับ เป็นการ ฝึกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นการ ฝึกจิตใจของว่าเราจะฉีดยาเขาได้บ่นะครับ ให้พี่น้องนะครับซื้อยานะครับ ซื้อยาที่แบบชนิดกรอกนะครับ มานะครับ แล้วก็ ไซลิงนะครับ ไซลิงที่จะมีปลายที่มันหัวใหญ่ๆแน่นะครับ ขนาดห้าสิบซีซีนะครับ ที่เหมือนกอกเฮากอกไอ้ ให้อาหารผู้ป่วยในสายยางนะครับ นั่นแหละครับ ตัวนั้นเลยนะครับ พี่น้องครับ ให้พี่น้องซื้อมาดูด น้ำยา กอกยาทายพยาธินะครับ แล้วพี่น้องนะครับ เสร็จแล้วกะน้ำหนักงัวเสร็จประมาณน้ำหนักงัวนะครับ ขนาดยาเนี่ยก็แค่หนึ่งซีซีต่อน้ำหนักงัวสิบกิโลนะครับ น้ำหนักงัวงัวร้อยกิโลพี่น้องก็เอาสิบซีซีนะครับสี่ร้อยกิโลก็สี่สิบซีซีนะครับ ให้พี่น้องจับ จับเข้างัวนะครับ ขึ้นมาสูงในนิดนึงนะครับ แล้วให้พี่น้องยัดเข้าไปข้างๆปากเขานะครับ ยัดเข้าไปข้างๆปากเขาเนี่ยนะครับ กระพุ้งแก้มเขานี่แหละครับ ยัดเข้าไปลึกแน่นะครับ ให้มันถึงแขวแขวข้างทางในเขานะครับ แล้วพี่น้องก็สีด บีบน้ำยาเข้าไปเลยนะครับ เขาจะบ่สำลักนะครับ เขาจะกินยาของเขาเบิดเลยนะครับ พี่น้องก็จับไว้นิดนึงนะครับ ให้เขากลืนกันเอือก เขากลืนก่อนนะครับ แล้วพี่น้องค่อยปล่อยนะครับ เนี่ยเป็นเทคนิค ให้พี่น้องใจกล้าในการฉีดยาก่อนนะครับ พี่น้องกอกก่อนเลยครับ ฝึกกอกก่อนเลยนะครับ แล้วพี่น้องก็ยังไปฝึกการฉีดยานะครับ คันพี่น้องบ่กล้านะครับ กรอกยางัวบ่ตายนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องฝึกกรอกนะครับงัวบ่ตายครับ หัดเลี้ยงงัวรับประกันเลยครับ การกรอกยา ซ้ำซ้ำการกรอกยาพี่น้องเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ เฮ็ดอิหยังมากมายนะครับเฮาจับยาเข้าไปงัวคุ้นแฮ่งใดแฮ่งเฮ็ด แฮ่งเฮ็ดง่ายครับพี่น้องครับงัวคุ้นแฮ่งเฮ็ดง่ายให้พี่น้อง ถ่ายพยาธิลำไส้เขาแหน่นะครับก็ประมาณ สี่เดือนถ่ายเทื่อหนึ่งนะครับ หรือว่าหกเดือนถ่ายเทื่อหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องถ่ายพยาธิลำไส้เขานะครับ เพราะว่าพยาธินี่มันมาแต่ไหนนะครับ กับพี่น้อง นี่แหละครับใบไม้นะครับ ใบหญ้าสดนะครับ กิน ไข่หอยเชอรี่แน่กินพวกดินแน่นะครับ เนี่ยพยาธิมันมาตามพวกนี้นะครับคันพี่น้อง กรอกยาถ่ายพยาธิลำไส้คันเขามีนะครับ เขาก็กำจัดตายเบิดนะครับ กะงัวพี่น้องก็จะอ้วนแน่นะครับ อ้วนขึ้นนะครับ มันเป็นปัจจัยที่ งัวเฮาบ่อ้วน ก็มีส่วนคือกันนะครับ พี่น้องครับ หัดเลี้ยงงัวได้มาเชิญชวนพี่น้องนะครับ ฝึกการฉีดยาเองนะครับ เพราะว่าเป็นการรักษาทรัพย์สินนะครับ หัดเลี้ยงงัวเลยมาทำคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการอยากให้พี่น้องฝึกนะครับ ฝึกความใจของพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้องใจ ความสำเร็จนะครับ พี่น้อง รักงัวควายพี่น้องต้องฝึกเฮ็ดล่ะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ หัดเลี้ยงงัวนะครับมาพูดคุยกับพี่น้อง เพื่อที่จะให้พี่น้องรักษาทรัพย์สินของเจ้าของ และ รักษาเงินในกระเป๋าของพี่น้องนะครับ หัดเลี้ยงงัวได้มาพูดคุยกับพี่น้องแล้ว ถ้าพี่น้อง อยากรู้เรื่องใดคอมเมนต์ใต้คอมคลิป คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ หัดเลี้ยงงัวก็จะตอบ พี่น้องทุกทุกคลิปทุกทุกคอมเมนต์นะครับ หัดเลี้ยงงัวขอจบลงไปก่อน สวัสดีครับ